คุณจะทำยังไง ถ้ารู้ว่าครูที่คุณไว้ใจ กลับเป็นคนวางยาพิษลูกคุณเอง นี่ไม่ใช่หนัง นี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับเด็กอนุบาลกว่า 30 คน ย้อนกลับไปเมื่อปี 2547 คดีสุดสะเทือนใจเกิดขึ้นที่โรงเรียนอนุบาลในสมุทรปราการ เมื่อครูประจำชั้นชื่อธนัญญาหอมมากวางยาพิษเด็กนักเรียนด้วยยาฆ่าแมลงใส่ในช็อกโกแลต เพราะต้องการเบี่ยงเบนความสนใจ จากการยักยอกเงินโรงเรียนกว่า100,000 บาท เด็กกว่า 30 คนและครูอีกหนึ่งรายล้มป่วย โชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิต ที่น่าตกใจกว่านั้น เธอวางยาพิษตัวเองด้วย เพื่อให้ดูเหมือนเหยื่อในเหตุการณ์เดียวกัน คดีนี้กลายเป็นข่าวดังทั่วประเทศ และตอกย้ำว่าไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ใกล้ลูกเรา จะเป็นคนที่ควรไว้ใจได้จริงๆ หากชื่นชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณครับ